Manfred Raufer, I'd like to hear the story about you and your companions in detail.
I wish to release this burden. When the Allied forces successfully landed in France.
ใครที่ตาวเกมอะไรมาให้ Broken Arrow คือเกมอะไร
เนี่ยดูดิ
เกมอะไรเนี่ยอะไรมันเล่นยังไง
กูก็ไม่รู้
เพิ่งเล่นเนี่ย
เพิ่งโหลดมาเหรอเกมฟรีเหรอเออภาพสวยจังเล่นนิด
เออ มันเป็นแบบช่วยกันลอบเร้นไปทำภารกิจอะเห็นบอลบอกมันสร้างมาจากเรื่องจริงอะเนื้อเรื่องอะ
ตายอะตายเฉยแล้วโดนเลยน่ะ
ฮะ
โดนเลยทำไมตาย เล่นเป็นบุคคลเหมือนเกมอันนั้นน่ะไอเกมสมัยก่อนน่ะที่มันเล่นน่ะใช่ปะ ที่มันแบบหลบสายตาคนน่ะ มันต้องช่วย
โอ้ซาวมันคุยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
สั้น อืม
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะโซเวียตเหรอ เราเป็นเยอรมันเหรอ ไป
อะไรอะ
ยกมือขึ้นอีกคนน่ะ
กดคิวค้างแล้วคลิกซ้าย โอ้เล่นยากอย่างวะ
ไหนฝั่งเราฝั่งมันเนี่ย
You see that motorcycle? Let's get it and get the fuck out of here.
เฮ้ยเอาวะ
You're a bad idea.
ไปเอา เสื้อ
We've got to find some peasant clothes.
เอาเสื้อทำไมอะ
เราเราปลอมปลอมตัว เอาละชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าวิ่งดิ
เดี๋ยวมันเห็นนะดิ
กด spacebar คาน จะลอบเลนไงดีวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีนี่นี่นี่ มีระเบิดขวดอยู่
กดแล้วเนี่ยทำไมมันลือยืนน่ะ
ขวาเลยอ่ะ
เนี่ยไอ้นั่นอยู่นั่นน่ะโอ้โหไอ้นั่นดักนะระวัง
บอลกด scroll เมาส์ลงไปมันเลื่อนได้แต่ปาไปดิปา
เออมันเก็บได้ห้า
ปาไปพี่มอส
ระเบิดไปดิ
เก็บได้ห้าอันอ่ะเสียดาย
นี่อยู่หน้าทำไงอะ
ได้ออกไปนะมันยิงนะ
ชาร์จเลยป่ะ
ไอ้เหี้ยมันกลัวมากขนาดนั้นจะเห็นเฉย
เอ้า
ชาร์จเลยดิ
ตาย
ไอ้นี่ไปช่วยดิ
ชาร์จดิ
คนไปช่วยเรียบร้อยโดนยิงแล้ว
บอล บอลจะดิ
ไอ้นั่นไปยิง
เออ
ไอ้ยิงปืนนัดหนึ่งไอ้สองสามตัวนั้นไม่รู้เรื่อง
กด control ค้าง
คอนโทรลคอนโทรล เรียบร้อยโดนยิงแล้วโอ้โห พี่แบงค์กด control ยัง control ค้าง
บอลมันมาแล้วบอล
มาแล้ว
มาแล้วพี่แท้ง
This is too easy.
เฮ้ยทำไงอ่ะ โอ้โห
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
จบแล้ว
ขวดมันไม่ใช่ระเบิดขวดเว้ยแบงค์
มันทำไม
มันเป็นขวดแก้วเอาไว้ล่ออะ
เออ มา
ไว้หลอกอะเหรอ
เออ
Какого черта?
มามาละ
อ๋อมันไม่ใช่ระเบิดเหรอ
ไม่ใช่ขวดโง่
เฮ้ยนั่นเก็บเว้ย เฮ้ยกินว่ะ อันนี้คือเราต้องหาทางไปเอาเสื้อใช่ไหม
ใช่
เสื้ออยู่ไหนเนี่ยโอ้โหไกลจะโอ้โหดูศัตรูจะไปยังไงเนี่ย
วิ่งไปชาร์จตัวตัวขวาเดี๋ยวกูชาร์จตัวซ้ายโอเคป่ะ
ไปเลย ไปดิไปแล้วเนี่ยไปแล้วเร็ว ได้ยัง
ได้ละ
Once.
โอ้ยมี sniper ด้วยว่ะ
ต้องเข้าบ้านมึงเข้าบ้านไหม
หมอบดิหมอบดิยืนดูนั่นน่ะ เปิดเอาเอาเอาหินปลาเปล่าเอาค้อนกวาดปลาขึ้นบนได้ทางขึ้นน่ะ
ขึ้นไปเชื่อดิ
ได้บันไดพัง
กูต้องเข้าไปด้วย
เอาข้างนอกเปล่า
ไม่ได้จะฆ่ายังไงอ่ะแผนมันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นในนี่ป่ะมันเป็นแสงวิ่งขึ้นไปอ่ะให้เราตะปีนเถาวัลย์ขึ้นไปตะปีนเนี่ย
เออ
ตรงกำแพงอ่ะหน้าบ้านเห็นป่ะ
อ๋อ
ให้เราขึ้นไปฆ่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
หรือปาขวดให้มันไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นอ่ะเห็นป่ะฝั่งที่มันมีตัวน้ำเงินอยู่อ่ะ
มึงปามาไง ไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึง ไอ้เหี้ยแค่นี้ไม่ได้หยิบ
เดี๋ยวดิ
เสียงดังเลยมันสงครามอ่ะ
เดี๋ยวดิ พี่เป้ช่วยคิดแผนหน่อยดิเร็ว
เนี่ยนะ
เออไม่ไหวแล้วเนี่ย
ปลาแสกหน้ามันเนี่ยปลาแสกหน้ามันอ่ะ
อาวุธก็ไม่มีเลยเนี่ยไปสู้ไงเนี่ย
ปลาแสกหน้าไปนู่นหรอ
เออไปให้มันตกใจดิ
ปลาโดนกำแพงอ่ะปลาโดนกำแพงหน้ามันหันไปทางนู้นแล้วเราก็ปีนอ่ะ
ไม่มึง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 เตรียมขึ้น มึงเตรียมปีนเดี๋ยวกูไปชาร์จสองตัวนี่
เออ ปีนกดอะไรวะชาร์จสองตัวเลยเหรอ
ไม่ได้หรอกช้างของตัวไม่ได้
เออ ลอง
ตายโหงเนี่ยมันสองต่อหนึ่ง เนี่ย ตายโหงโดนไอ้ทนายยิงละโอ้โต
ปีนแล้ว
เรียบร้อยตาย
ปีนแล้ว
I still have my watch.
ขึ้นไปเป็นปุ๋ยดิไอ้นั่นมองใหญ่เลยน่ะเรียบร้อยยิงหัวให้
เฮ้ยเอาทำไมตายอ่ะ
รถยิงไง
มันก็ยิงหัวดิพี่ปีนบันไดขึ้นมามันก็ปืนจ่อหัวดิ
เอาเหรอ เดี๋ยวใหม่
ยากเกิน
เดี๋ยวใหม่ดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีนขึ้นไปหาปากปอกกระสุนน่ะ
ปีนก่อนได้ปะวะ ไหนลองปีนดิ
จะได้ไม่ได้ไอ้นั่นมองอยู่ ไปลองเหรอลองลองไปโดนปากกระบอกปืนยัดหน้านี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรวิ่งอะไรอ่ะ
ทำไมเล่นสองคนน่ะ
อ๋อกูบังคับบังคับได้สองคนว่ะ
ปั่นเที่ยวผมกวาดปลาไปนู่นแล้วก็ปีน
อ๋อต้องให้ต้องให้แบงค์ปีนกูไม่มี skill ปีน
กวาดปลาไปนู่นข้างหน้านู่นแล้วให้คนหนึ่งปีนขึ้นไป
อ่ะแบงค์ขึ้นละ
ปีนได้เหรอ
อ๋อแค่ก็แค่นี้หรือเปล่า
โอ้มันไม่เห็นเหรอ
เออเชื่อดิ
แล้วก็เล่นมันเนี่ยเออ อ๋อแค่นี้เราก็นึกว่าอะไรไปที่บอลเร็ว
มาอีกตัว
ตัว
ปืนจ่อหัวเลย
ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะ
ตัวเองไปคลิกโดนอีก
แม่งเอ้ย
ขึ้นไปดิ
ตัวซ้ายไป
เฮ้ยมันเห็นแล้วนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาดิ
เร็วเร็ววิ่งดิ อย่าให้มีเสียง เฮ้ยมันมันชาร์จมันชาร์จบอลเร็วช่วย
โอ้โหมาทั้งกองทัพเลย
I still have my watch.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาแล้ว เร็ววิ่งหนี
Soviets are always so very fond of watches.
มีนาฬิกาว่ะ
วิ่งหนี
หนีไปไหนอ่ะ
อ่
เอือเรียบ
เออเออ
า
ร้อยมันเห็นนะโอ้นี่ต้องคือไม่ให้มัน
เออ
<sighs>
ได้ยินกันเลยเหรอ
เอาค้อนเอาเนี่ยต้องใช้ขวานจังหวะเนี้ยฆ่าไอ้บนนั้นเสร็จเอาขวานปาไปแล้วให้มันหันหลังสแงะแก๊กคอมันอ่ะ
ไอ้ดีนะมัน save ให้เนี่ย <laughs> ไม่งั้นเราเปื่อยแน่ อ่ะ เนี่ยกดละ
เนี่ยเข้าพร้อมๆกัน
อ๋อไม่ต้องวิ่งไปแบบให้มันตกใจฮะ
เออไม่ต้องเดินมันไปเอง
เก็บศพดิเก็บ ศพ
I still have my watch. Soviets are always so very fond of watches.
ส่งเอาไว้ในบ้าน
ไอ้เหี้ยเยอะว่ะ อ๋อไอ้นั่นมันไออยู่
บอลล่อได้ว่าล่อให้หมวกน้ำเงินมาเดินออกมาโดยไม่ต้องฆ่า
เดี๋ยวเอาไอ้ตัวในก่อน
ตัวในมีกี่ตัว เฮ้ยจะปาทำไมอ่ะ เออเฮ้ยสวยว่ะ ไปดิไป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  คนละตัวคนละตัวคนละตัว
ต่อทางเนี้ยต้อง เดี๋ยวมาเอาตัวไกล
กดผิดว่ะ เฮ้ยแบงค์กดผิด
เหี้ยสองสองตัวแล้ว
ไม่กด
เริ่มเริ่มเริ่มรู้จังหวะแล้วม่วงไว้ก่อน
คานคานไปเล่นในนี่ก่อนป่ะล่ะ
เออไปดิมันจะเห็นตัวหนึ่งอะดิ
ใครเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงเชื่อได้นั่นไอ้ตัวที่ยืนข้างในก็เห็นต้องล่อมาทางนี้
ปาเข้าไปปาไปข้างในก็คานไปใกล้ๆแล้วก็ปาเข้าไปปานุ่นไปเข้าไปข้างในเลยเออนี่ไงโอเค
อ่ะ
เอาไง
เชื่อเลยไปตัวใน ไปเองก็ได้
<laughs> เฮ้ย โอเค
อุ้ย อ้าวเสื้อเขียวเป็นนักโทษอ่ะ
ไหน เฮ้ยคนละตัว
เอาตัวไหนมายืนใกล้ๆกันดิ
วิ่งไปเลยเหรอ
ให้มึงคะกดคิวเลยกดคิวเลยแล้วคลิกแล้วก็ตัวขวา
เอาตัวในหรือเอาตัวขวาเอาตัวขวา อ่าไปแล้วแบงค์เอาตัวขวา
คิวแล้วคลิก เออเฮ้ยไอ้เหี้ยสวยแล้ว นี่มันเพิ่งเก็บดิ
โอ้ยนาฬิกาปลุก
เก็บดิ
นี่คือล่อเหรอ
ต้องปาขวด
ปาขวดให้มันเข้ามานี่ป่ะสองตัว
ไม่เอาปาขวดล่อตัวในอะ
ให้ตัวในไม่ถึงปาไอ้สองตัวนี้ให้เข้ามาข้างในโซนนี้ป่ะล่ะหรือนาฬิกาเขาก็ได้ปาไปเอาป่ะล่ะ
นาฬิกาดิ
ปานะ
เออ
ลองลองอีกลองอีก เนี่ยอยู่ในระยะนั้นเนี่ยมันหันมามองแล้วเนี่ย
เห็นมือ ลบลบลบ
โอ้โหบอล
เฮ้ยมึงมี ปากฉลามเชือดเงียบๆปะล่ะขวดแตกอ่ะขวดแตกอ่ะ
บอลเอาตัวไหน
ขวา
โอเค
มึงมึงย่อเตรียมเลยไม่ต้องกดวิ่งนะกดย่อกดคลิกซ้ายคลิกเดียวหนึ่ง สองสามไป ลบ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 วิ่งลบ
ดักนี่ดักนี่มาแล้วเชือดเลย อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยพร้อมพร้อมยัง
เออ
หนึ่งสองสาม เอ้า ไอ้เอาสองตัว ดักดักดัก
อ๋อไม่ ยังไม่ได้กดเลือกตัว เอ้ามารับกระสุนแทน อะไรอ่ะ
อ๋อ skill กูมันได้สองฆ่าได้สองตัวเลยเว้ย
เมื่อกี้ถูกแล้ว
เอ้ยปะ
บอลฆ่าไปเดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้นั่นวิ่งมาเขาจะเกือบฆ่ามันได้แล้วมันหันมาสวนนะใหม่นี้บอลฆ่าไปสองเลยอะ
หนี
ถอยถอย
ทึบ
นี่จังหวะเนี้ย เออเข้าหลังเนี่ยสวย
เอ้ยเอา
ไปได้ชุดแล้ว
โอ้ยตัวน้ำเงิน
เฮ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินหนีไปแล้ว
เดี๋ยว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 มันมา เอาไงดีวะ
วิ่งเดี๋ยวตอนมันเดินหันอ๋อนี่มันมีหมวกน้ำเงินอีกว่ะสองตัว
เอาหมวกน้ำเงินก่อนงั้นอ่ะ
ต้องคาน
ไอ้นี้ไอ้นี่มันต้องฆ่าเดี๋ยวเออ
คานระหว่างมันสลับออกมาดิอ๋อรู้แล้วปานาฬิกาไป
เลยไปเลยได้ได้ได้มองไม่เห็น
นี่มันเห็น
โอ้ยเหี้ย ลบ
ไปมาเชือดแม่งเลย
ลงไปดิลงไปดิ
แต่มันมาเชือดเลย
โอ้โห
เชือดดินี่ไปใส่ลุง
เลย มา
มันเห็นมันเห็นระยะไกลยามอะ เนี่ยปานาฬิกาข้ามไปเนี่ยเออลองดิ
ไม่รอรอ
เฮ้ยเขามีปุ่ม อา ว่ะคืออะไรวะ เป่านกหวีด ผิวปาก
เฮ้ย มาสองตัวแล้วทีนี้
อย่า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 
จบแล้ว ขวดกูหมดแล้วนะ เอ้า
มาฆ่าดิเนี่ย
เอาตัวหลัง
โอ้ยเอ้ยเอาไปเร็ว ฆ่าเร็ว เฮ้ยสวยเก็บศพเก็บศพ
มันชอบทับอ่ะ
อันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย
จะจบแล้วเนี่ย
โอ้โห ถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่จะถึงประตูทางออกแล้วดู นี่
ขับรถมาใส่ยัง
ทำไมต้องเอาเสื้อก่อนเนี่ย
เอออะไรอ่ะแต่งตัว เอาเต็นท์เหรอ
เออ น่าจะปลอมตัว
เชือด แล้วคน
นี่บอลเก็บสองมี skill เก็บสองไปไง
มีเก็บสองด้วยเหรอ
เออ
เก่งเกิน น่ามีหนังสืออะไรไม่รู้น่ะเนี่ย หนังสืออะไรไม่รู้ข้างในน่ะ แบบ
ไหน
ข้างในน่ะ
เอ้ยเปลี่ยนชุดแล้ว
เอาแล้วแบงค์ใส่ปะเนี่ย
กดดิ
เฮ้ยหนังสือบอลเก็บหนังสือก่อน
ตรงไหน
เดี๋ยวก่อนเข้าไปได้เปล่า
เนี่ยเนี่ยเผื่อมันเป็น quest ค่ายนี่คนเดียวเองนี่ผิวปากเรียกพอผิวปากมาบอลเชื่อมันเลยนะ
สวัสดีค่ะเกิด
มาอยู่ข้างหน้าเขาบอลมาอยู่ข้างหน้าเขาโอเคนะผิวปากแล้วนะ
เออ
ไอ้
อะไรวะ ไปดูดิ
เชื่อเลย เร็ว นี่ เก็บหนังสือป่ะ
เอ๋วะ
นี่
Achievement เฉยๆมีอะไรขึ้นบ้างกูมีกด H กับ Tab Enter ขึ้น
เฮ้ยเก็บปืนได้แล้ว
อ้าว
เก็บปืนได้แล้ว
หวานดิ
Must be really far away.
เก็บปืนแล้วนี่พี่ดูดินี่ไง
ไหนยิงไปเหรอโอ้
เออ นี่
แล้วมีกระสุนโอ้โห magazine ห้าต่อสิบ
ยิงเลยปะล่ะ
โอ้ยยิงมันเยอะไป
ได้ได้หูหู
เฮ้ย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 
นั่นไง
เฮ้ยมาแล้วเตรียมเชือดเลย
สวยละ
เชี่ยเชี่ย
ชิบหายแล้ว
หลบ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 ไหนหลบไหน
รีบหายแล้วมาทั้งกองทัพเลยทีเนี้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ทะลุครับ
อ๋อนี่คือเราต้องไปเอามอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะฮะ พิว
มาทางเนี้ยได้ เห็นว่า ทางทหารยามเนี่ย แต่มันไอตัวซ้ายแม่งจะเห็นนะดิ ไม่มีแล้ว เอ้า
ถอยถอยมาถอยมา
มา มาตัวเดียว
อ๋อ
เฮ้ยจริงๆมันวิ่งมาอย่างงี้ฆ่าได้นะเนี่ย นี่มาถือถือปากตรงประตูอะ ขวาขวา
ไม่ถึงไม่ถึง
ขวาขวาเออ นั่นน่ะ เออ มาเว้ยมาแล้วเว้ยอย่าวิ่งดิอย่าวิ่ง เดี๋ยวกูว่ามึงรอซ้ำ ไม่ต้องครับ
ก็อยากคอเลย
เจโด สวยละแวงล่างแวงล่าง
เฮ้ยไอ้นี่อีกตัวน่าจะถึงไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนแป๊บนึง มันก็จะอ้อมลงมาฝั่งล่าง บอลก็ดัก ดักตรงนี้ดักตรงนี้ปิงยังไงวะ เออดักตรงนั้นน่ะเหลี่ยมนั้นน่ะเออตรงนั้นน่ะไปไหนอะ
ไม่รู้ นี่นี่ตรงนี้ได้อยู่
นั่นแน่ ไป ไปดิมันรับหลังแล้ว เฮ้ยย่องเลย
มันวิ่งไปหามึง
เออโอเค ไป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  เราจะออกไปไงประเด็น
นี่มึงต้องมาฆ่าในซอกนี้
ถึงว่า
นี่นี่ต้องมาซอกนี้นะ
เฮ้ยไปยืนดิ
อุ้ย
โอเคโอเคนอนไว้นอนไว้นอนไว้ ต้องคานไปเอาไอ้นี่ก่อนวะ
อ่ะเดี๋ยวกูดูตาให้ให้มึงมึงคานไปเอาตัวไอ้ตรงบ่อน้ำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูตาบอกเชือดก็เชือด ตัวซ้ายตัวซ้ายเออ คานไว้คานไว้ กดอย่าพึ่งอย่าพึ่งพร้อมยัง
เอายัง ครับผม
พร้อมยัง
พร้อมละเฮ้ยมันโอ้โห
อะไรชิบหายโอ้แตก
มัวแต่พร้อมยังบอล
โดนสี่อะดิ เรียบร้อยโดนยิง อีกคนนอน
มึงเข้าไปใกล้เกิน กดคิวรอเลย
เออ เอายัง
เอาเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นนี่ ทำไงเอาดิ ทำไงอ่ะไม่เดินไปหยิบอ่ะ หยิบแล้วหยิบแล้ว อ่า
ยังไงต่อ
ฆ่าได้ไหม วิ่งเลย วิ่งคานไปเชือดได้ไหม
ไปหันหลังแล้วหันหลังแล้ว เอ๊ะ
อันนี้เดี๋ยวมึงอยู่ข้างบ้านเดี๋ยวกูไปที่รถ ยิงเลยล่ะเนี่ยอันเนี้ยเป็นกำบังเลย
อ่ะเอาตัวซ้ายนะ เออ
ใครเราตัวไหน
แบงค์อะ ตัวซ้าย
หนึ่งสองสาม
เออ ตาม ซ้ายไหนเนี่ย คนละซ้ายกันแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมยิงไม่ได้วะ เข้าทางนี้เห็นไหมเชือดเลยปะล่ะ
เออต้องเข้าตรงๆเนี่ย
เอาเชือดเลย
ไปดิบอลเข้ามาดิ เอา
เอา
เออ ดูสายตาดิมันมองถึงไหนมั้งอ๋อโหจ่าข้างหน้ามันเห็นหมดเลยว่ะดูดิ
อ๋อ
ต้องยิงเลยแล้วบอลขึ้นรถไปเลยอ่ะขึ้นรถกดอะไรอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวยิงไอ้จ่าก่อนจ่ามันมองโอเคเอานะ
เออ
Hunting.
หนึ่งสอง ไป
reload
ตัวไหนวิ่งมาแล้ว ตายตัวไหนตาย ตายหมด แบงค์ตายเหลืออีกตัวหนึ่งโอ้โหเหลือไม่ไม่
Kill all enemy หกตัวเนี่ยมันบอกแล้วก็ steal มอไซค์
Okay. He's dead.
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่มึงเดี๋ยวไปทางนั้นมากับกู เดี๋ยวมันวิ่งออกมา มันหลบตรงกล่อง
I have to wait.
เออหมดแล้วมั้ง
Manny, get in there.
เอ
I'll drive first.
อไปแล้ว
Next time I'll punch you for just get the hell out of here. I'm tired as hell.
โอ้โห นี่ chapter หนึ่งเองเหรอ?